สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับเรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนครับ รังนกทำมาจากน้ำลายของนกนางแอ่นกินรัง Erythromys fuciphagus ซึ่งเป็นคนละชนิดกับนกนางแอ่นบ้าน Hirundo rustica ในด้านเศรษฐกิจรังนกนางแอ่นกินรังถือเป็นสินค้าที่ราคาแพงมากและหาได้ยาก ในไทยนั้นมีนกนางแอ่นกินรัง3ชนิดด้วยกันคือนกนางแอ่นกินรังนกนางแอ่นกินรังตะโพกขาว และนกนางแอ่นหางสี่เหลี่ยม หรือนกนางแอ่นรังดำโดยรังของนกนางแอ่นทั้ง3ชนิดนั้นสามารถใช้รับประทานได้ เดิมนกนางแอ่นกินรังจัดอยู่ในสกุล Collocalia มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Collocalia fuciphaga แต่ในปัจจุบันจัดอยู่ในสกุล Erythromys มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Erythromys fuciphagus รังนกชนิดนี้จะถูกสร้างจากน้ำลายซึ่งผลิตมาจากต่อมน้ำลายของพ่อแม่นกะก่อนการผสมพันธุ์และใช้เป็นที่วางไข่ อีกทั้งยังใช้เป็นที่อยู่ของลูกนกก่อนที่จะเริ่มหัดบินได้ ส่วนประกอบของรังนกประมาณ 85-90% เป็นน้ำลาย และ 3-15% เป็นขนอ่อน รังนกมีกี่ชนิด รังนกแบ่งออกเป็น 4 ชนิด ต้องการอ้างอิง ดังนี้ 1. รังนกแดงซึ่งสีแดงนั้นเกิดจากปฏิกิริยาเคมีกับสารประกอบประเภททองแดงบนผนังถ้ำซึ่งจะทำให้รังนกบนเกาะนั้นเป็นสีแดงทั้งหมด แต่สำหรับคนไทยรังนกแดงนี้ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก 2. รังนกดำเป็นรังนกที่ไม่บริสุทธิ์มีเศษขนของนกเจือปนอยู่มาก จึงทำให้คุณภาพและราคาต่ำ 3. รังนกบ้านเป็นรังที่นกนางแอ่นมาสร้างไว้ตามบ้านมีสีขาวจัดขนาดเล็ก และบางราคาจะถูกกว่ารังนกตามธรรมชาติมาก 4. รังนกเกาะเป็นรังนกที่มีคุณภาพดีที่สุด และได้รับความนิยมมากในประเทศไทยสีของรังนกเกาะจะมีหลากหลายตามสารอาหาร และแหล่งที่อยู่โดยรังนกเกาะที่ดีที่สุดจะมีสีเหลืองทอง ซึ่งจะมีเนื้อรังนกที่สะอาดและหนา และอุดมไปด้วยสารอาหารที่มากกว่ารังนกชนิดอื่นๆ รังนกคืออะไร คำว่ารังนก หมายถึงรังของนกนางแอ่นกินรัง ซึ่งเรียกกันหลายอย่างเช่นนกอีแอ่นนกนางแอ่นนกแอ่นกินรังเป็นต้นนกนางแอ่นเป็นนกขนาดเล็กมีขนาดลำตัวยาว 3 นิ้วครึ่งถึง 6 นิ้วหนักประมาณ 1518 กรัมนกชนิดนี้ เป็นคนละชนิดกับนกนางแอ่นบ้านที่เห็นเกาะอยู่ตามสายไฟ ซึ่งสร้างรังงอด้วยเศษหญ้า และโคลนนกนางแอ่นกินรังเป็นนกที่ไม่หยุดพักตามต้นไม้ยกเว้นตอนนอน ในถ้ำสามารถบินโดยไม่หยุดพักได้นานถึง 40 ชั่วโมง และบินเร็วมากความเร็วเฉลี่ย 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาหารของนกคือแมลงที่บินตามผิวน้ำ รังนกนางแอ่นกินรังมีรูปร่างคล้ายชามโกมปัจจุบันในภาคใต้ เช่นอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการสร้างบ้านหรืออาคารเพื่อให้นกนางแอ่นกินรังเข้ามาอาศัย และเก็บรังนกขายเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีมากรังนกจากบ้านหรืออาคารมีลักษณะขาว แต่ขนาดเล็กกว่ารังนกเกาะ และในการซื้อขายตลาดนิยมรังนกเกาะมากกว่ารังนกบ้านจึงขายได้ราคา ถูกกว่ารังนกเกาะ1ตัวอย่างแหล่งรังนกในประเทศไทย1อุทยานชุมชนเกาะไข่ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 6 บ้านบ่อเมาตำบลชุมโค อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเป็นเกาะที่เงียบสงบคงความเป็นธรรมชาติเป็นแหล่งชมปะการังน้ำตื้นนานาชนิดมีถ้ำชมค้างคาวรังนกนางแอ่นกินรัง และปูไก่อยู่ห่างจากชายฝั่งระยะทาง 4.5 กิโลเมตร 2. เกาะ 4 เกาะ 5 เป็นหมู่เกาะหินปูนอยู่ในทะเลสาบสงขลาสภาพภูมิประเทศทั่วไป เป็นเนินเขาเนื้อที่รวมทั้งหมดประมาณ 1,400 ไร่ปัจจุบันอยู่ในเขตการปกครองของตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงห่างจากเกาะหมากไปทางทิศตะวันตกประมาณ 1.6 กิโลเมตร ตามเกาะต่างๆ มีโพรงถ้ำอยู่มากมายถ้ำเหล่านี้ เป็นที่อยู่อาศัยของนกนางแอ่นกินรัง รังนกถือว่ามีคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากหมู่เกาะนี้ ตั้งอยู่กลางทะเลสาบทำให้รังนกสะอาด และมีขนาดใหญ่เกาะ 4 เกาะ 5 จึงเป็นแหล่งที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทย 2. สรรพคุณของรังนกแท้ ในรังนกนั้นทางแพทย์แผนปัจจุบันมีการวิจัยค้นพบว่า ในรังนกมีสารประกอบทางชีวเคมีที่มีคุณค่าต่อร่างกาย ต้องการอ้างอิง เช่น EGF Epidermal Growth Factor ช่วยในการซ่อมสร้างและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์เยื่อบุผิว ช่วยให้ผิวพรรณสดใสดูอ่อนกว่าวัย ไกลโคโปรตีนช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ผลิต และสังเคราะห์สารต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส นานา N-Acetylneuraminic acid ช่วยบำรุงปอดและหลอดลมบำรุงระบบทางเดินหายใจบรรเทาอาการหวัดและภูมิแพ้ ส่วนประกอบของรังนก จากรายงานการสำรวจโภคกิจเมื่อปีพุทธศักราช 2473 ถึง 2474 ของดร.คานซี ซิมเมอร์แมนศาลาแยกธาตุกระทรวงเศรษฐการได้รายงานผลการวิเคราะห์ส่วนประกอบของรังนกจากจังหวัดชุมพรพบว่ามีเถ้าปูนอยู่เป็นจำนวนมากโปรตีนร้อยละ 49.8 ความชื้นร้อยละ 16.3 และไขมันร้อยละ 0.06 ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2479 บริษัทไทยรังนกถนนราชวงศ์กรุงเทพได้ส่งรังนกให้นักเคมีชาวเยอรมันวิเคราะห์พบว่ารังนกมีโปรตีนเป็นส่วนประกอบหลักร้อยละ 53.69 ความชื้นร้อยละ 10.4 ในปีพุทธศักราช 2545 กรมวิทยาศาสตร์ บริการได้นำรังนกถ้ำจากบริษัทรังนกแหลมทองสยาม ซึ่งได้รับสัมปทานการเก็บรังนกในจังหวัดภาคใต้มาวิเคราะห์ส่วนประกอบอื่นเพิ่มเติมผลแสดงไว้ในตารางที่ 1 ดังนี้ 3 หน่วยรังนกรังสีขาวรังนกรังสีแดงรังนกรังสีแดง ความชื้นร้อยละ 17.88.2 18.1 คาร์โบไฮเดรตโดยการคำนวณร้อยละ 22.3 22.7 21.0 โปรตีนร้อยละ 52.8 56.9 56.6 ไขมันร้อยละไม่พบไม่พบไม่พบ เท่าร้อยละ 7.03 8.08 10.2 กากร้อยละ 0.08 0.08 0.07 โซเดียมมิลลิกรัมบว100 กรัม 1572.11 282.51 182.9 โพแทสเซียมมิลลิกรัมบว100 กรัม 11.5 28.7 60.1 แคลเซียมมิลลิกรัมบว100 กรัม 814.01 569.42 115.2 ฟอสฟอรัสมิลลิกรัมบว100 กรัม 9.04 8.50 13.8 เหล็กมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 11.7 36.8 56.3 ทองแดงมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 3.81 3.81 5.48 สังกะสีมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 1.60 2.58 2.71 ตะกั่วมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมไม่พบ 0.04 ไม่พบ สารหนูมิลลิกรัมกิโลกรัม 0.07 0.07 0.21 แมงกานีสมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 1.47 11.6 5.51 ส่วนประกอบและสารอาหารของรังนก รังนกเป็นอาหารเสริมสุขภาพ หรือบำรุงร่างกายชนิดหนึ่งที่นิยมแพร่หลายในหมู่ชาวจีน และกลุ่มคนที่มีฐานะดี ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นอาหารฟังก์ชัน โดยในอดีตนั้นรังนกนางแอ่นที่ต้มกับน้ำตาลกรวดได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารบำรุงชั้นยอดของฮ่องเต้ตลอดจนกลุ่มชนชั้นสูงของจีนวัฒนธรรมการรับประทานรังนกในประเทศต่างๆไม่ว่า จะเป็นไทยญี่ปุ่นสิงคโปร์และประเทศอื่นๆพลอยได้รับวัฒนธรรมนี้ถ่ายทอดจากชาวจีนด้วยและยังพบหลักฐานว่าในสมัยราชวงศ์หมิงตอนปลายนั้น เมื่อแพทย์เขียนใบสั่งยามักจะมีรังนกเป็นส่วนผสมเสมอ เพราะแพทย์จีนเชื่อว่ารังนกสามารถรักษาโรคทางเดินหายใจช่วยบำรุงสุขภาพเด็กสตรี และคนชราช่วยบำรุงผิวพรรณของสตรีให้มีความนุ่มนวลอ่อนเยาว์ช่วยบำรุงปอดและเลือด และช่วยบำรุงสุขภาพของผู้ป่วยในระยะพักฟื้นรวมทั้งสตรีหลังคลอดบุตรต้องการอ้างอิง รังนกเป็นผลิตผลที่ได้จากน้ำลายของนกนางแอ่นกินรังซึ่งอยู่ในกลุ่มนกนางแอ่น swiftlet ซึ่งเป็นกลุ่มนกนางแอ่นที่ทำรังด้วยน้ำลายซึ่งนำรังมากินได้ โดยในปีหนึ่งจะสามารถเก็บรังนกได้เพียง3ครั้งเท่านั้น ครั้งที่1จะอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์รังนกที่เก็บในครั้งแรกนี้ จะเป็นรังนกที่มีคุณภาพดีที่สุดมีรูปร่างเป็น Perfect Cup Shape ที่ดีที่สุดเนื้อหนาชิ้นใหญ่สะอาดและสารอาหารสูง ครั้งที่2จะเก็บได้ประมาณกลางเดือนมีนาคมจากนั้นจะปล่อยให้นกทำรังและวางไข่โดยนกจะวางไข่ในช่วงเดือนเมษายน ครั้งที่3เดือนกรกฎาคมเมื่อลูกนกโตเต็มที่และพร้อมที่จะออกจากรังไปพร้อมกับพ่อแม่รังนกที่เหลืออยู่ในถ้ำ จึงจะถูกเก็บเป็นครั้งที่3และนกเหล่านี้จะบินกลับมาอีกครั้งในเดือนธันวาคมของทุกปีวงเวียนเช่นนี้ตลอดไปตราบใดที่ยังคงมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์เช่นนี้ต่อไปในอนาคต จำนวนรังนกที่เก็บได้ในแต่ละปีจะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนนกที่อาศัยอยู่ในเกาะแต่ละเกาะ ดังนั้นผู้รับสัมปทานจะพยายามเพิ่มปริมาณนกโดยการดูแลรักษาธรรมชาติและสภาพแวดล้อมของเกาะที่นกอาศัยอยู่ไม่ให้มีการเสื่อมสลายไปบนเกาะรังนกต้นไม้ทุกต้นจะถูกอนุรักษ์ดูแลอย่างดีไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าปลาทะเลต่างๆรอบเกาะก็จะมีชุกชุม เพราะจะไม่มีการระเบิดปลาหรือใช้แจจับปลาในบริเวณรอบๆเกาะการที่ต้องดูแลสภาพแวดล้อมอย่างเข้มงวดเป็นเพราะเกรงกันว่าถ้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนอาจมีผลกระทบกับจำนวนกระนางแอ่นที่มาอาศัย การวางไข่และการฟักตัวของนกนางแอ่นก็เช่นกันผู้รับสัมปทานจะต้องดูแลไม่ให้มีการรบกวนนก เพราะหากมีการรบกวนนกในช่วงนกวางไข่อาจทำให้นกวางไข่น้อย และมีการฟักตัวของลูกนกน้อยตามไปด้วย ซึ่งนั่นก็หมายถึงปริมาณรังนกที่จะน้อยลงในปีต่อๆไป ต้องการอ้างอิง เนื่องจากรังนกมีผู้สนใจรับประทานกันมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชีย จึงมีธุรกิจการทำรังนกเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปออกจำหน่าย เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการบริโภค เช่นเครื่องดื่มรังนกแท้ เครื่องดื่มรังนกผสมโสม ในการผลิตเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปพร้อมดื่ม โดยส่วนใหญ่มีขั้นตอนคร่าวๆ คือนำรังนกแห้งมาทำความสะอาดกำจัดขนและสิ่งแปลกปลอมออกให้หมดหลังจากนั้น จึงตุ๋นต้มรังนกกับน้ำเพื่อให้เนื้อรังนกมีความอ่อนนุ่มแล้ว จึงเติมน้ำตาลกรวดต่อจากนั้น จึงนำไปแบ่งบรรจุใส่ขวดแล้วนำไปฆ่าเชื้อด้วยระบบ sterilization ต้องการอ้างอิง กองวิทยาศาสตร์ชีวภาพได้ทำการตรวจวิเคราะห์เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปพบโปรตีนร้อยละ 0.53 ถึง 1.45 และเป็นโปรตีนที่แตกต่างจากโปรตีนในไข่ เมื่อทำการย่อยโปรตีนในเครื่องดื่มรังนกเช่นเดียวกับขบวนการย่อยของร่างกายแล้วตรวจวิเคราะห์ชนิด และปริมาณกรดอะมิโนจำเป็นในเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป และนำมาเปรียบเทียบกับกรดอะมิโนจำเป็นที่กำหนดการจัดรูปแบบโดยคณะกรรมการร่วม FAO WHO แสดงค่าตามตารางที่ 2 4 ตารางที่ 2 แสดงชนิด และปริมาณกรดอะมิโนจำเป็นในเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป FAO WHO 1973 เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป กรดอะมิโนจำเป็นมิลลิกรัม กรัมโปรตีนมิลลิกรัม กรัมโปรตีน amino acid กไอโซลิวซีน 40 21.78 54 ลิวซีน 75 17.86 83 ไลซีน 55 42.51 77 เมทิโอนีน ซีสตีน 5 containing amino acids 35 25.61 47 ฟินิลอนานิน ไทโรซีน aromatic amino acids 61 137.02 228 ซีโอนีน 45 13.33 133 ทริปโตเฟน 10 13.55 134 วาลีน 54 17.62 95 จากคุณประโยชน์ของรังนกและความยากลำบากในการเก็บรังนกทำให้รังนกถือเป็นอาหารบำรุงสุขภาพที่มีราคาสูงมากซื้อขายกันประมาณกิโลกรัมละ 50,000 100,000 บาทตามแต่ประเภทของรังนกด้วยเหตุนี้ จึงมีรังนกปลอมที่เป็นผลิตภัณฑ์จากยางไม้เรียกว่ากำซึ่งเป็นสารที่มีลักษณะหนืดไม่ละลายน้ำแต่จะดูดน้ำทำให้พองตัวเป็นวุ้นเวลานำมาต้มจะไม่กระจายตัวเหมือนรังนกแท้ แต่จะมีความกระด้างไม่อ่อนนุ่มเวลาเคี้ยวจะกรุบกรอบเหมือนวุ้นต้องการอ้างอิง การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับประโยชน์ของรังนก การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับประโยชน์ของรังนกมีดังนี้ ในรังนกมีสารที่มีฤทธิ์คล้ายกับ Epidermal Growth Factor EGF ซึ่งมีคุณสมบัติกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชื่อลูโคไซต์ ที่ซึ่งทำหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งเพาะเลี้ยงในหลอดทดลองเกิดการแบ่งตัว 5 ในสารสกัดที่ได้จากรังนกประกอบด้วย Epidermal Growth Factor EGF ซึ่งมีองค์ประกอบเหมือนกับ EGF ที่มีอยู่ในคน ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ชั้นนอกสุด และเยื่อบุต่างๆ การทดลองนี้เป็นการศึกษาเบื้องต้น โดยได้มีการทำให้สารสกัดให้บริสุทธิ์เพื่อนำสารสกัดไปพัฒนาใช้ประโยชน์ด้านสุขภาพต่อไป 6 จากความเชื่อในประโยชน์ด้านการรักษาโรคต่างๆ ของรังนกทำให้มีการศึกษาองค์ประกอบของรังนก และพบว่าไกลโคโปรตีนในรังนกช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ชื่อมอโนไซต์ ซึ่งทำหน้าที่ช่วยปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆ 7 จากความพยายามในการศึกษากลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่แยกได้จากไกลโคโปรตีนที่พบได้ในรังนกพบว่ามี2ชนิดที่เกี่ยวข้องคือกลูโคซามีน และครอนโดซามีน คอนโดรเซอมิน 8. การศึกษาในระดับโมเลกุลพบว่าไกลโคโปรตีนที่ผลิตจากต่อมน้ำลายของนกนางแอ่นกินรัง มีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยไกลโคโปรตีนที่มีกรดไซอาลิกส่วนประกอบหลักกรดซิลิคเป็นสารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่เป็นองค์ประกอบของไกลโยไซด์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบสมอง Structure of the monosialyl oligosaccharides derived from salivary gland mucin glycoproteins of the Chinese swiftlet 9 Nakako H และคณะนักวิจัยจาก Tulane University Health Sciences Center School of Medicine New Orleans ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ค้นพบว่าไกลโคโปรตีนในรังนกส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของ Non-sulfated chondroitin glycosaminoglycans GAGs 10. ศึกษาองค์ประกอบของรังนกพบว่ารังนกประกอบด้วยโปรตีนประมาณ 61.5 กรัมต่อ 100 กรัมแร่ธาตุหลัก 4 ชนิดที่พบได้ในรังนกคือแคลเซียมโซเดียมแมกนีเซียมโพแทสเซียม และมีไซอาลิกแอซิดประมาณ 0.7 ถึง 1.5% ปริมาณสารอาหารในรังนกจะแตกต่างกันไปตามฤดูเก็บเกี่ยว และสถานที่ทำรัง 11 ไกลโคโปรตีนในรังนกอุดมไปด้วยกรดอะมิโนเซอรีนซีโอนีน และโปรลีน 12 คณะนักวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นได้พิสูจน์ และค้นพบกลไกเสริมภูมิคุ้มกันของรังนก โดยนักวิจัยได้เตรียมตัวอย่างรังนก โดยเลียนแบบกระบวนการผลิต และการย่อยอาหารของมนุษย์ก่อนจะนำตัวอย่างที่ได้ไปทดสอบประสิทธิภาพ นักวิจัยพบว่ารังนกมีฤทธิ์ยับยั้งการติดเชื้อไวรัส โดยโปรตีนแบบพิเศษที่มีในรังนกจะไปจับเชื้อไวรัส และยับยั้งการเกิดฮีมกลูทิเนชันที่จำเป็นในการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัส จึงช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้หลายชนิดทั้งไวรัสที่มีในคนเป็ด และหมูท้ายสุดผู้วิจัยได้สรุปผลว่ารังนกเป็นอาหารที่ปลอดภัย และมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ 13 ต่อเนื่องจากการศึกษาที่พบว่าสารสกัดจากรังนกมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการติดต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเป็นผลมาจาก O-N Glycoconjugates การศึกษานี้พบว่าโครงสร้างที่มีกรดไซอาลิกเป็นตัวหลักเป็นตัวทำให้เกิดผลในการต้านไวรัสดังกล่าวได้